คุณเชื่อหรือไม่ว่า ในบางครั้งคนเราต้องการธรรมชาติ โดยที่ตัวเราเองยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป และการที่จะได้รู้นั้น คุณต้องออกมาสัมผัส ด้วยตัวของคุณเอง Kanjo review EP แรก ผมเริ่มออกเดินทางกับมอเตอร์ไซค์ และเป้าหมายของผมนั้นชัดเจนคือบ้านผาฮี้ จังหวัดเชียงราย แต่การเดินทางครั้งนี้ของผมนั้น ไม่ได้เร่งรีบหรือแต่อย่างใด
ตอนนี้น้ำมันก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถึงดอยไหม ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้ เอาหมูสับอันหนึ่งครับ ใส่น้ำร้อนเลยนะครับ
เราค่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆ แวะชมวิวทิวทัศน์ข้างทาง และสิ่งที่ผมพบเห็นนั้น มันคือสิ่งที่หาไม่ได้เลยจากในห้องสี่เหลี่ยมของผม
เราเจอหมอกแล้ว
ทั้งอากาศ เมฆหมอกต่างๆ นำพาเรามาเจอความสงบสุข เหล่าเมฆหมอกที่พัดผ่านมานั้น มีอากาศหนาวเย็น ทำให้เราสดชื่น แต่ภายในใจนั้นกลับอบอุ่น เราได้อยู่กับตัวเองอีกครั้ง หลังจากการขับรถมาสักพักหนึ่ง มันทำให้เรามีสมาธิ เราไม่ฟุ้งซ่าน แต่มุ่งไปข้างหน้าอย่างช้าๆและมั่นคง ในสมองของผมคิดเพียงแต่ว่า ครั้งหน้าที่เรามาอีกครั้ง เราต้องทำยังไง เตรียมของอุปกรณ์ยังไงบ้าง ซึ่งในครั้งนี้เราเดินทางมาครั้งแรก เราไม่รู้เลยว่าอุปสรรคของเราคืออะไรบ้าง หากเรากลัวที่จะได้พบอุปสรรค เราก็จะไม่กล้าเลยที่จะออกจากบ้าน ผมชอบที่จะมาเผชิญอุปสรรคข้างหน้าตลอดเวลา และมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เราควรทำอย่างไรในครั้งที่2 ครั้งที่3 และครั้งต่อๆไป ทริปนี้เป็นทริปแรก เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ จงอย่ากลัวที่จะก้าว คุณจงก้าวไป และไปพบกับปัญหา และก็เผชิญปัญหาในของทุกๆวัน จงอย่ากลัวที่จะก้าวต่อไป
อันนี้คือ
แล้วคุณก็จะพบกับความสำเร็จ
995มั้งครับ ขอบคุณครับ
การออกมาสูดอากาศครั้งนี้ทำให้เราได้คิดเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ และทลายความวุ่นวายในจิตใจลงได้ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า กับ Kanjo review